สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันติปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอรโขจตุนนางสุทธาวาสะกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิยังอยังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยันนูนามยามปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยาถาปินามะพลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเรยาปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอตาเอกาเตวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุสารถีวะเนตานิฆาเหตวาอินทิยานิรักขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจะมาเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอรโขภควาภิกขุอามันเตสิเยบุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยาถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยาถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเชสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานาสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถะภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตะมนะสาสุธาวิป สันนะมนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตะเวตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหูยานังอมนุสานะ ทัสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสูงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตะสหัสสาวยคาภูมิมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางสาราคิตาติสหัสสายขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอิเจเตโสระสะสหัสสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางเวสามิตาปัญจสตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุลลัสสานิเวสนังพินโยนางสัสตะสหัสสังยขานางปยิรูปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนางปุริมันทิจะที่สังราชาทัตตารโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตาสาภาหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังทักขินันจาที่สังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังปัจฉิมันจาที่สังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตาสาภาหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอุตตารัญจาที่สังราชากุเวโรตปสาสติยะขานางอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังปุริมาทิสังทตาระโถทักขิเนนาวิรุณหโกปชิเมนาวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทัลละมานาอาทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะอุปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตโตจิตตะเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริย วัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังอัถาคูนภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากามพลสตราอาคูปายาคาสหายาติภิยามุนาทตระถาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปขีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามชาปตาจิตตาสุปันนาอิติเสเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชีตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสะวเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหะสตัญจะภลิปุตตานังสเพเวโรจะมนามกาสันในหิตวาภลิงเสนางราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิทัพัทันเตภิกขูนางสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยจะตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนทะเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขัตตนักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวาลาหกาวะสูนางวาสโวเสโถสักโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชลมัคคีสีขาริวะอริธกาจะโรชาจะอุมาปุผานิพาสิโนวารุณาสหพรัมมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง สมา นามหาสมานา มนุสามนุสุตมา คิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาโยเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสดากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานางสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนะสาสหะโอทาตะไคหาปะโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารคชามิสกาจะยาสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัทกาจะยาสสิโนสัมพิตกาลามเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานารติโนอาคูอัถาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สัตเถเตเทวานิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะปวุฒาชาติมะขีลังโอคตินะมนาสวังทะเขโมฆาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรามาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สันนางกุมารโรติโสจะโสปะคาสมิติงวนังสหัสสพรัมมโลกานังมหามหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยาสสิโสทัสเสทะอิสราอาคูปัจเจกะวะสะวติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมารเสนาภิกามิสปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถาคันหาถะพันธะถาราเคนะพันธะมาถุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิตถะโกจีนังอิติตัถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสารังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนยันโตสุวิชุโก ตะทาโสป ปัจจุทาวติ สังกุโทอะสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะบวคิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ